วันนี้หวายจะลองมาซ้อมชิปข้างกรีนด้วยเหล็กในถุงกอล์ฟทั้งหมดเลยทั้ง 14 อันนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันให้ผลลัพธ์ต่างกันยังไงบ้าง ลองมาดูกันครับ จะเห็นว่าจากลายชิปธรรมดาธรรมดาระยะประมาณ 15 หลาข้างกรีนเนี่ยนะครับ จุดตกพอมี อันนี้คือ 14 ลูกที่หวายเล่นมาด้วย 14 ไม้เมื่อกี้ จะเห็นว่าทั้งหมดเนี้ยผลงานรับได้เลยนะ พอรับได้จะมีลูกที่ทำ one putt ได้แน่ ๆ อยู่สัก 2-3 ลูกนะครับ ที่เหลืออยู่ในกลุ่มที่พอทำ one putt ได้อยู่อีกสัก 70% จะมีแค่ 3-4 ลูกที่อาจจะไกลซะหน่อยสักประมาณคันธงครึ่งหรือสักประมาณ 8 ฟุตนะครับ สามารถใช้อุปกรณ์ได้หลากหลายเลย อยู่ที่พี่ๆถนัด อยู่ที่พี่ๆเลือกซ้อมนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์นั้นๆจนคุ้นเคย ก็สามารถทำผลงานให้ได้ดีได้ทุกไม้เหมือนกันนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามนะครับเพจ Waii Nachol Golf นะครับ YouTube Waii Nachol Golf แล้วก็ Instragram ตอนนี้มีแล้วนะครับ Waii Nachol Golf เจอกันคลิปหน้าครับ